ผลงานของการออกไปเดินเล่นวันนี้ค่ะ แล้วก็ถือโอกาส เก็บเห็ดมาด้วย เก็บมาฝากพี่ออนะคะ สาวปอพลาน อันนี้ก็คือเห็ดผึ้งหวานเนาะ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่เลยนะคะ รู้สึกว่าจะเจอเห็ดผึ้งหวานมาสองดอกนะคะ วันนี้ ที่เหลือก็เป็นเห็ด เห็ดแม่มดหมดเลยนะคะ ทั้งดอกเล็กดอกใหญ่ดอกตูมดอกบาน ดอกตะมุตะมิตะมะนี่ น่ารักนะคะ น่ารักนี่ อืม เยอะ แต่ว่าเราต้อง เราต้องหาเนาะ เรา เราต้องหา แล้วเราก็ เราก็จะต้องรู้จักเห็ดด้วยนะคะ ก็สดๆเลยก็คือฝนตกเนาะ ฝนตกติดกันหลายๆวันนะคะ ก็ทำให้มีเห็ดงอกออกมาเยอะ เยอะมากๆเลย ก็สนุกนะคะ เก็บเห็ดเนี่ย ก็เพิ่ง เพิ่งไปเก็บแบบเก็บ เก็บคนเดียวนะ ไปเดินเล่นแล้วก็ คือก็ไม่ ไม่ได้ตั้งใจจะไป จะไปเก็บเห็ดหรอก คือจะไป ไปเดินเล่นแล้วปรากฏว่าไปแล้วก็เห็น มันก็ มันก็เห็นเยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้น คือเห็นเยอะขึ้นมากขึ้น อดใจไม่ไหวก็เลยจำเป็นต้องเก็บ คราวนี้เก็บแล้วมันก็ได้เยอะอีก ก็เลยตัดสินใจโทรหาละออสาวปอพลานให้มาเอาเห็ด พี่แกก็เลยต้องนั่งรถมาเอาเห็ด ก็สะออนเนาะ สะออน ก็รู้ว่าพี่เขาเป็นคนชอบกินเห็ด ก็เลยเก็บเห็ดมาฝากจ้า ทานด้วยกันนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ